ต้องเรียนท่านผู้ชมแล้วก็เรียนหุ้นส่วนนะครับว่าสถานการณ์การเมืองการปกครองขณะนี้ต้องเรียนตรงๆนะครับว่าทั่วโลก เริ่มเห็นชัดขึ้นเรื่องของโควิด สิบเก้า อย่างที่ผมไม่ได้เรียนเชิงสังเคราะห์ไว้แล้วสุดท้าย จะเป็นประเด็นสำคัญนะที่นำมาทำการเปิดเผยและเปิดโปง การเกิดขึ้น <coughs> ก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ซึ่งแน่นอนฮะ การเปิดโปงครั้งนี้ก็จะทำให้เราเห็นชัดขึ้นนะครับว่าใครกันแน่อยู่เบื้องหลัง ทั้งเรื่องของวัคซีน ทั้งเรื่องของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า กำลังตอนนี้กำลังคืบเข้าไปเรื่องของวัคซีนแล้วและกำลังเข้าไปเรื่องของโควิด สิบเก้า แล้ว นะครับ ตอนนี้สถานการณ์ทั่วโลกกำลังเข้มข้นนะ เรื่องของการยึดอำนาจที่ผ่านมานะครับก็เป็นประเด็นระหว่างการเจรจานะครับที่ประเทศมาลี ในฝั่งของแอฟริกา สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้คงหนีไม่พ้นเรื่องราวการเปลี่ยนแปลง ทางการเมือง ในหลายๆประเทศนะครับบางประเทศตอนนี้ก็ถูกรัฐประหารจะต้องหนีออกนอกประเทศ ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ครับแก๊สระเบิดในมัสยิดนะครับในบังคลาเทศ ฆ่าชีวิตคนไปสิบสองคนนะครับแล้วก็ได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก <coughs> สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่าเกิดเหตุแก๊สระเบิดนะครับทำลายมัสยิดแห่งหนึ่งในบังคลาเทศ ส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสิบสองราย ขณะอีกนับสิบคนได้รับบาดเจ็บสาหัสจากถูกไฟไหม้นะตำรวจก็มีการเปิดเผยนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หลักนะครับในช่วงนี้ก็ สิบสอง สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงรวมทั้งการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองกำลังเกิดขึ้น หลังจากวันที่ สิบสอง ที่ผ่านมาชินโซอาเบะนะครับนายกรัฐมนตรีของ ญี่ปุ่นประกาศลาออกอย่างกระทันหัน นะครับแล้วก็เกิดภัยธรรมชาติเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาในไทยการล้มตายของคนจำนวนมากตอนนี้ทะลุ แปดแสน คนโควิด สิบเก้า ตอนนี้นะครับก็จะ ยี่สิบเจ็ด ล้านคนครับไปแล้ว นะครับในขณะที่อินเดียจีนนะครับ ต่างฝ่ายต่างโทษนะครับสุมไฟนะครับข้อพิพาทชายแดนนะครับหลังการประชุมรัฐมนตรีกลาโหม นะครับสำนักข่าว เอ พี รายงานว่าอินเดียและจีนต่างฝ่าย ต่างโทษกัน ว่าสุมไฟความขัดแย้งความตึงเครียดบริเวณเทือกเขาหิมาลัย นะครับภายหลังการประชุมระดับสูงตั้งแต่ การปะทะรุนแรงเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอินเดีย นะครับและรัฐมนตรีกลาโหมของจีน นะครับออกมาถ้อยแถลงกล่าวหาแต่ละฝ่าย สุมไฟนะครับการเผชิญหน้าครั้งนี้ ภายหลังการพูดคุย เคียงข้างการประชุมระหว่างประเทศในกรุงมอสโก นะครับซิงกล่าวว่าพวกเขาได้พูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาในประเด็นข้อพิพาทและความสัมพันธ์อันตึงเครียด ระหว่างทั้งสองประเทศนะครับซึ่งมีประชากรมากที่สุดในโลก ทหารของสองประเทศเผชิญหน้ากันอย่าง ตึงเครียดหลายครั้งนะครับตั้งแต่การปะทะนะฮะในเขต ราดักเมื่อ สิบห้า มิถุนายนส่งผลทำให้ทหารอินเดียเสียชีวิตไป ยี่สิบ คน จีนก็ยอมรับว่ามีการสูญเสียแต่ไม่ได้มีการเปิดเผยตัวเลข นับตั้งแต่นั้นนะครับทั้งสองฝ่ายส่งทหารหลายหมื่นคนไปยังพื้นที่ห่างไกล ไร้ผู้อาศัยดังกล่าวซึ่งอยู่ที่ความสูง สี่พัน เมตรเหนือระดับน้ำทะเล นะครับสิงห์เน้นย้ำว่าการกระทำของจีนรวมถึงการ สั่งสมกำลังจำนวนมากพฤติกรรมดังกล่าวของพวกเขา นะครับ ความพยายามแก้ไขสถานะเดิมอยู่ฝ่ายเดียวและเข้าข่ายละเมิดข้อตกลงนะครับระหว่างสองเพื่อนบ้าน ถ้อยแถลงของอินเดียระบุเช่นนั้นนะครับอินเดียต้องคลี่คลายข้อพิพาทนะครับนี้ ผ่านการพูดคุยแต่ในขณะเดียวกันก็มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการตัดสินใจว่าจะปกป้องอธิปไตย นะครับและบูรณภาพของอาณาเขตของอินเดีย นะครับนั่นก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นฮะความขัดแย้งระหว่างอินเดียกับจีนซึ่งมหาอำนาจได้วางหลักคิดนี้ไว้ ก็เรียกว่าถอยทางยุทธศาสตร์ และก็รุกทางยุทธวิธีให้สองประเทศที่อยู่ข้างเคียงกันจะต้องทะเลาะวิวาทกันอยู่ตลอดเวลานั่นหมายความว่าอินเดียกับ จีนจะสามัคคีนั้นก็เป็นเรื่องยากการประดิษฐ์กำลังในเอเชียนะครับไม่ว่าจีนไทยพม่าลาวเขมรเนี่ยจะผนึกกันได้ยากถ้าเขตพรมแดนติดกัน อังกฤษและฝรั่งเศสวางยุทธศาสตร์นี้ไว้เมื่อกว่า ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา ในขณะที่นักรบริยาดนะครับในบรูกินาฟาโซโกยเงิน ห้าจุดหก ล้านบาทจากการปล้นเหมืองทองนะครับ สำนักข่าว เอ เอฟ พี นะครับรายงานว่านักรบริยาดกอบโกยเงินได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณราว ห้าพันหกร้อย ล้านบาทจากการบุกนะครับโจมตีเหมืองทองในบรูกิฟา บูกินาฟาโซตั้งแต่ปี สองพันสิบหก อ้างการรายงานที่จัดทำโดยรัฐบาลเหมืองทองกลายเป็นสิ่งที่สำคัญขึ้นเรื่อยๆนะครับต่อเศรษฐกิจของประเทศแอฟริกาตะวันตก ไม่ติดทะเลแห่งนี้ ซึ่งครึ่งหนึ่งเคยพึ่งพาการส่งออกนะครับฝ้ายเพื่อดึงดูดเงินตราต่างประเทศนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะกองกำลังโจรเหล่านี้ เอาเงินไปทำอะไรฮะไปติดอาวุธไปตั้งกองกำลังติดอาวุธเหมือนชนกลุ่มน้อย กะเหรี่ยงนะครับที่อยู่ตามแนวชายแดนไม่ว่าจะเป็นกะเหรี่ยงพุทธกะเหรี่ยงคริสต์นะครับว้าแดงในพม่าที่มีการซ่องสุมกำลังแต่เขาก็ใช้วิธีการเรื่องของยาเสพติดนะในต่างประเทศ เขาใช้วิธีการปล้น ในขณะที่คู่ชิงประธานาธิบดีเดโมแครตหวั่นเกมหาเสียงทรัมป์ <coughs> กังวล ประสิทธิภาพวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับ คามารา แฮร์ริสนะครับ คู่ชิงรองประธานาธิบดีพรรคเดโมแครตบอกกับ ซี เอ็น เอ็น ว่าเธอไม่เชื่อคำพูดของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ นะครับแห่งสหรัฐอเมริกาแต่เพียงลำพังเกี่ยวกับ ประสิทธิผลนะครับของวัคซีนโควิด สิบเก้า วิตกรัฐบาลชุดนี้อาจจะเพิกเฉยต่อความกังวลของบรรดาผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุข และเหล่านักวิทยาศาสตร์ เธอปราศัยบอกว่าฉันไม่เชื่อใจทรัมป์ และต้องดูความเชื่อถือของแหล่งที่มาของข้อมูลที่พูดถึงประสิทธิภาพของวัคซีน หรืออย่างไรก็ตามที่เขาพูดถึงแฮร์ริสนะครับกล่าวในคลิปวิดีโอที่เผยแพร่โดยสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ฉันจะไม่เชื่อคำพูดของเขา นะครับตอนนี้สหรัฐอเมริกาคงเห็นนะฮะใกล้เลือกตั้งประธานาธิบดีเริ่มแฉกัน นะครับและมุ่งมาที่อะไรโควิด สิบเก้า เห็นไหมฮะผมเรียนว่าสุดท้ายเนี่ยท่านผู้ชมจะรู้เลยในเกมนี้ก่อนการเลือกตั้งเนี่ยมันจะต้องมีทีเด็ดออกมาว่า ใครกันแน่เป็นผู้สร้างโควิด สิบเก้า ขึ้นมาทำไมถึงขั้น ต้องมีการแจกเงินทำไมถึงขั้นต้องมีการแจกวัคซีนก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีและใครได้ประโยชน์มากที่สุด นะครับ ในขณะที่ นายกเทศมนตรีอิตาลีนะครับออกบทลงโทษขวางโลกนะครับห้ามสวมหน้ากากโดยไม่จำเป็นเออก็แปลกดีนะฮะ ยุคสมัยนะครับที่คนไปข้างนอกโดยไม่สวมหน้ากากมีสิทธิ์ถูกมองว่ามีพฤติกรรมแย่ และในบางพื้นที่ถึงขั้น ผิดกฎหมายอย่างไรก็ตามนายกเทศมนตรีเมืองแห่งหนึ่งของอิตาลีกลับไม่คิดเช่นนั้นคลอดบทลงโทษปรับเงินบุคคลใดก็ตามที่สวมหน้ากากในสถานการณ์ที่ไม่เหมาะสม ในขณะที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุข ทั่วโลกยืนยันว่าการสวมหน้ากากนะครับ สกัดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า แต่นายวิท โคริโอ สกาบี <coughs> นายกเทศมนตรีเมือง ซูตรีนะครับเชื่อมั่นว่าความคิดนอกรีตของเขาจะหยุดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ได้มากขึ้นตามรายงานของ สำนักข่าวทัสนิว นะครับซึ่งปรากฏว่าที่อิตาลีมีคนตายจากโควิด สิบเก้า นะครับมีคนติดเชื้อนะขออภัยฮะ อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน คน เสียชีวิตไปแล้ว สามหมื่นห้าพัน คนหรือเกือบเจ็ดเท่าของประชากรทั้งหมดของซูตรีอย่างไรก็ตามสกาบี้กลับมองว่าคำสั่งบังคับการสวมหน้ากาก ควรบังคับใช้อย่างจำกัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับตอนที่มีความปลอดภัยของประชาชนตกอยู่ในความเสี่ยงนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแปลกๆนะฮะ ในขณะที่คนอังกฤษ ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ฮะสำหรับ รายการของเจ้าชายปรากฏว่าร้อยละเก้าสิบไม่ขอดูรายการทาง Netflix ของเจ้าชายแฮร์รี่กับเมแกน นะครับผลสำรวจ ที่พบว่าชาวอังกฤษมีเก้าในสิบคน ไม่หันไปดูรายการนะครับต่างๆของเจ้าชายแฮร์รี่และก็เมแกนมาร์เคิลที่จะผลิตให้แก่ Netflix หลังเพิ่งเซ็นสัญญากันไปเมื่อช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา Netflix แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งชั้นนำของอเมริกา นะครับบอกว่าได้เซ็นสัญญากับ Duke และ Duchess นะครับแห่งเช็ก เป็นเวลาหลายปีนะครับซึ่งจะมอบรายได้ให้ทั้งสองสูงสุดเจ็ดสิบหกล้านปอนด์หรือ สามพันหนึ่งร้อย ล้านบาท นะครับและในข้อตกลงฉบับนี้ เจ้าชายแฮร์รี่แห่งราชวงศ์อังกฤษ และพระชายาเมแกนยังเป็นอดีตนักแสดงชาวอเมริกัน แล้วก็จะผลิตภาพยนตร์ซีรีส์ต่างๆที่มีตั้งแต่รายการสำหรับเด็ก รวมไปจนถึงคอนเทนต์ แบบมีสคริปต์ให้แก่ Netflix นะครับอย่างไรก็ตามจากการสำรวจของ YouGov นะครับ ล่าสุดพบว่าผู้ตอบแบบสอบถามถึงร้อยละหกสิบสี่ไม่สนใจที่จะดูรายการต่างๆที่ผลิตโดยทั้งคู่ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าไม่สนใจ โดยมีเพียง สามเปอร์เซ็นต์ ที่ระบุว่าสนใจมากและ เก้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าสนใจอยู่บ้าง ส่วนที่เหลือระบุว่าไม่รู้นั่นหมายความว่านะครับมีถึง เก้าในสิบนะที่บอกว่าจะไม่ดูรายการของทั้งสองพระองค์นะครับซึ่งก็เป็นการทำโพลยังไม่ทัน ทำออกมาเลยก็ไม่ทันดูกันแล้วนะก็วิจารณ์กันแล้วนะสำหรับคนอังกฤษ ในขณะที่เกาหลีใต้นะครับพบผู้ติดเชื้อรายวันต่ำสุดในรอบสามสัปดาห์นะครับหลังสกัดการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในระลอกที่สอง เกาหลีใต้พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่นะครับน้อยที่สุดในรอบสามสัปดาห์ นะครับและยังคงต่ำกว่าสองร้อยคน นะครับเป็นวันที่สี่ติดต่อกันนะครับหลังยกระดับมาตรการ เข้มข้นสกัดการแพร่ระบาดระลอกที่สองศูนย์ควบคุมป้องกันโรคแห่งเกาหลีใต้รายงานผู้ติดเชื้อนะครับไวรัส โควิด สิบเก้า รายใหม่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดคนในช่วงยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับลดลงจากระดับหนึ่งร้อยหกสิบแปดคนหนึ่งวันก่อนหน้านี้นี่คงเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ฉุนขาดเลยนะฮะก็เรียกร้องให้มีการปลด นะฮะนักข่าว Fox News นะครับโมโหถูกสื่อแฉ เรียกทหารสหรัฐพลีชีพในสงครามนะครับว่าเป็นไอ้พวกขี้แพ้ นะครับ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาเรียกร้องให้สำนักข่าว Fox News ไล่ออกนักข่าวสายความมั่นคงแห่งชาติรายหนึ่ง หลังนักข่าวสาวรายนี้ ยืนยันคำกล่าวของนิตยสารฉบับหนึ่ง ที่กล่าวอ้างว่าผู้นำจากรีพับลิกันนะครับพูดจาดูหมิ่นเหล่าทหารอเมริกันที่เสียชีวิตในสงคราม โดยเรียกพวกเขาว่าเป็นพวกขี้แพ้ทรัมป์ถึงกับนั่งไม่ติดหลังถูกนิตยสารแอตแลนติกรายงานว่าพวกเขา เรียกเหล่านาวิกโยธินของสหรัฐอเมริกาที่เสียชีวิตระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งว่าเป็นพวกขี้แพ้ ครั้งที่เดินทางเยือนฝรั่งเศส <coughs> เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบแปด โดยคราวนี้เขาไม่ได้เดินทางไปร่วมพิธีหนึ่งซึ่งเกี่ยวข้องกับทหารของสหรัฐอเมริกา คำอธิบายอย่างเป็นทางการสำหรับ การไม่ได้เข้าร่วมพิธีดังกล่าวคือสภาพอากาศที่เลวร้าย <coughs> นะครับอย่างไรก็ตามนะครับ เจนนิเฟอร์กริฟฟินนะครับผู้สื่อข่าวของ Fox News ระบุอดีตเจ้าที่ในรัฐบาลสองคนยืนยันกับเธอว่าประธานาธิบดีไม่ต้องการเดินทางไปเพื่อเป็นเกียรติแก่คนอเมริกันผู้เสียชีวิตในสงครามณพิธีอนุสรณ์สถาน นะครับในเมืองเบลโร นะครับ รอบนอกกรุงปารีสซึ่งบ่งชี้เป็นไหนว่าปัจจัยสภาพอากาศไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรนะครับเจ้าที่รายหนึ่งบอกกับเธอว่าทรัมป์ถึงขั้นใช้คำพูดว่าขี้แพ้ ลบหลู่ทหาร แต่ในบริบทที่ต่างออกไป จากเมื่อครั้งที่พูดถึงสงครามเวียดนามตอนที่ประธานาธิบดีพูดถึงสงครามเวียดนามเขาบอกว่าเป็นสงครามโง่ๆทุกคนที่ไปที่นั่นเป็นพวกขี้แพ้เธออ้างคำพูดของเจ้าที่ผู้ไม่ประสงค์เอ่ยนามระบุเช่นนั้น เป็นลักษณะนิสัยบกพร่องของประธานาธิบดีเขาอาจจะเข้าใจว่าไม่เข้าใจว่าทำไมคนอื่นๆจึงต้องพลีชีพนะครับยอมตายเพื่อประเทศของเขามันไม่มีค่าพอนะครับแหล่งข่าวระบุแบบนั้นทรัมป์ก็มีการตอบโต้ด้วยความเดือดดาล ผ่าน Twitter นะครับว่าเจนนิเฟอร์กริฟฟินกริฟฟินนะครับควรถูกไล่ออกจากรายงานข่าวในลักษณะชี้นี้และไม่เคยติดต่อขอความเห็นจากเราเลยนะแล้วก็แอด Fox News ตายแล้ว นะครับประธานาธิบดีทรัมป์ ออกมาปกป้องตัวเองด้วยความโมโห ตามหลังเรื่องราวปรากฏอยู่บนรายงานของนิตยสารแอตแลนติกโดยทรัมป์ทั้ง Twitter และรีทวิตเรื่องราวนี้ประณามว่าเป็นข่าวปลอม และเรียกกริฟฟินโกเบิร์กบรรณาธิการของนิตยสารแอตแลนติกซึ่งเขียนข่าวนี้ว่าเป็นคนน่าขยะแขยง นะครับเพื่อรายงานหลายคนของกริฟฟินที่ Fox News ออกมาปกป้องเธอเปิดเผยผ่าน Twitter เช่นเดียวกับอดัม คินซิงเกอร์นะครับสมาชิกสภาจากพรรครีพับลิกันเรียกร้องให้ขอให้ปฏิบัติกับเธออย่างยุติธรรม จงอย่าหวั่นกลัว ก่อนหน้านี้นะครับนิตยสารแอตแลนติกรายงานเรื่องราวดังกล่าว ผลสำรวจความคิดเห็นของ สำนักข่าวมิติรารีไรชามนะครับและก็สถาบันครอบครัวทหารและสถาบันผ่านศึกแห่งมหาวิทยาลัยซีราคิวส์นะครับพบว่ามีเพียง สามสิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของบุคลากรที่ยังประจำการสนับสนุนทรัมป์ให้กลับมาดำรงตำแหน่งอีกสมัย ผิดกับโจไบเดนที่ได้รับการสนับสนุนอยู่ที่ สี่สิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราจะเห็นอะไรฮะนะฮะถ้าดูจากข่าวนี้ เราจะเห็นชัดเจนนะฮะว่าในสหรัฐอเมริกากำลังใช้สื่อเป็นเครื่องมือในการโจมตีประธานาธิบดีและกำลังแฉกันนะทำไมต้องไปแฉเรื่องของทหารเพราะทรัมป์นะใช้กำลังทหารเป็นกำลังเครื่องมือสำคัญฮะ คะแนนนิยมของทรัมป์กำลังได้มาจากทหารของสหรัฐอเมริกานะเขาก็เลยโจมตีรีพับลิกันไอ้พรรคเดโมแครตเนี่ยก็เลยมุ่งใช้ประเด็นนี้ในการโจมตีทรัมป์เป็นหลัก ในขณะที่ผู้โดยสารนะทำช็อกเปิดประตูฉุกเฉินเครื่องบินนะฮะนั่งออกไปนั่งเล่นบนปีกหน้าตาเฉย <coughs> นะครับ ผู้โดยสารหญิงเบื่อหน่ายกับการติดอยู่บนเครื่องบินลำหนึ่งณอากาศยานยูเครนลุกขึ้นเปิดประตูฉุกเฉินออกไป เดินอยู่บนปีกหน้าตาเฉยนะครับจากเหตุการณ์อันน่าสะพรึงตะลึงเผยแพร่บนสื่อสังคมออนไลน์ นะครับคลิปวิดีโอมีความยาวหนึ่งนาทีพบหญิงสวมเสื้อสีขาวและกางเกงสีชมพูเดินออกไปนั่งเล่นอยู่บริเวณปีกเครื่องบิน สร้างความตกตะลึงแก่ผู้พบเห็นณท่าอากาศยานแห่งชาตินะครับบอริสบิลในกรุงเคียฟนะครับประเทศยูเครน นะครับก่อนพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเรียกเธอกลับเข้ามาภายในเครื่อง รายงานระบุว่าผู้โดยสารไม่ทราบชื่อได้เดินทางออกจากเมืองอันตันยาของตุรกี ลงจากท่าอากาศยานในเมืองของยูเครนพร้อมกับสามีและลูกหลังจากที่ติดแงกอยู่บนเครื่องบินหลายชั่วโมงสืบเนื่องมาจากปัญหาทางเทคนิคเธออ้างว่ารู้สึกร้อน และต้องการออกไประบายความหงุดหงิดก็เป็นปรากฏการณ์แปลกๆฮะ ที่เกิดขึ้นในยูเครนจู่ๆก็เปิด ประตูนะฉุกเฉินแล้วก็ไปเดินบน บนปีกเครื่องบินนะหน้าตาเฉยเป็นเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นมีความผิดตามกฎหมายนะครับเรื่องนี้ ในขณะที่มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก นะครับก็ยอมรับว่าทรัมป์เป็น เป็นการส่วนตัวนะครับได้บอกกับทรัมป์เป็นการส่วนตัวนะครับว่าคำพูดของผู้นำสหรัฐอเมริกามีปัญหา กับ Facebook นะครับ สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าผู้ก่อตั้ง Facebook มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กนะครับได้ยืนยันในปลายสัปดาห์ว่าเขาได้เคยเอ่ยปาก เป็นการส่วนตัวกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ว่าสีสันความคิดเห็นของผู้นำสหรัฐอเมริกา มีปัญหา เกิดขึ้นในการประกาศนโยบายล้างบานนะครับรับการเลือกตั้งวันที่สามพฤศจิกายนนี้ ผู้นำสหรัฐได้โต้นิตยสารแอตแลนติกโดยกล่าวหาว่า หยาบคายถึงอดีตทหารสหรัฐอเมริกาก่อนยกเลิกการเยือนสุสานของทหารอเมริกันแอนมานในฝรั่งเศสเมื่อปี สองพันสิบแปด เพราะเป็นห่วงทรงผมนี่ก็เป็นสิ่งที่ทรัมป์กำลังเผชิญนะ เรากำลังไป เห็นเหตุการณ์การโจมตีกันหนักขึ้นนะก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาแล้วก็แน่นอนนะเรื่องโควิด สิบเก้า ยังคงเป็นประเด็นสำคัญที่มีการโจมตีกันในระหว่างนี้ การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองกำลังเกิดขึ้นอีกประเทศหนึ่งหลังจากที่ชินโซอาเบะนะฮะลาออกก่อนหน้านี้ นะครับนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์ฮะ ก็นายกรัฐมนตรีลีเซียนลุงก็ประกาศลาออกหลังจากที่มีการเลือกตั้งใหม่ชินโซอาเบะก็บอกว่าไม่สบายก็ประกาศลาออกจากนายกรัฐมนตรีคราวนี้ ประธานาธิบดีของมาลี ที่ถูกนะฮะ ทหารปฏิวัตินะฮะเดินทางออกนอกประเทศไปรักษาตัวที่อาบูดอาบูดานะครับในวันเสาร์ นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์กับเอเจนซี่นะครับรายงานว่าประธานาธิบดีมาลี อิบราฮิม บู บากานะครับ เคดาที่ถูกกองทัพยึดอำนาจนะฮะเมื่อเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเดินทางออกนอกประเทศไปยังกรุงอาบูดาบีนะครับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือดูไบอีกแล้วนะครับเพื่อรักษาตัวระหว่างที่รัฐบาลทหารมาลีกำลังเริ่มเปิดการเจรจากับกลุ่ม ตรงข้ามตรงข้ามนะครับตามสัญญาที่ได้ให้ไว้กับพลเมืองเพื่อ เป็นผู้ปกครองประเทศนะครับรอยเตอร์รายงานว่าประธานาธิบดีมาลี อิบราฮิมบูราเคตานะครับวัยเจ็ดสิบห้าปีเข้ารักษาตัวที่ กรุง บามาโกนะครับ เกิดขึ้นหกวันหลังจากเขาได้รับการปล่อยตัวจากการกักตัวตามคำสั่งของคณะรัฐประหารที่ทำการยึดอำนาจเมื่อวันที่สิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมา มามาโดคามารานะครับอดีตหัวหน้าคณะทำงานของเคตาได้ให้สัมภาษณ์กับรอยเตอร์ว่าเคตานะครับเดินทางออกจากกรุง บามาโกนะครับเดินทางด้วยเครื่องบินเพื่อไปรักษาตัวยังกรุงอาบูดาบีในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ตามคำขอของ คณะรัฐประหารของมาลี นะครับ แล้วก็บอกว่ามันเป็นการเดินทางรักษาตัวเขาบอกว่า สิบสี่ถึงสิบห้า วันนะครับทั้งนี้เขามีปัญหาด้านสุขภาพของอดีตผู้นำเวลานี้ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าเขาจะรับการผ่าตัด นำเนื้องอกออกจากบริเวณคอในปี สองพันสิบหก การเดินทางออกนอกประเทศของเขาเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงที่รัฐบาลมาลีเริ่มต้นเปิดการเจรจา นะครับ <coughs> กับ กลุ่ม นะครับ ผู้ที่ต่อต้านเขานะฮะอยู่ภายใต้การนำของรัฐบาลมาลีนะครับแต่ไม่ปรากฏตัว <coughs> เข้าร่วมอยู่ในการประชุม นะครับก็เป็น ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะตอนนี้ สถานการณ์การเมืองการปกครองตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ต้องเรียนท่านผู้ชมแล้วก็เรียนหุ้นส่วนนะครับว่าสถานการณ์การเมืองการปกครองขณะนี้ต้องเรียนตรงๆนะครับว่าทั่วโลก เริ่มเห็นชัดขึ้นเรื่องของโควิด สิบเก้า อย่างที่ผมได้เรียนเชิงสังเคราะห์ไว้แล้วสุดท้าย จะเป็นประเด็นสำคัญนะที่นำมาทำการเปิดเผยและเปิดโปง กันเกิดขึ้น <coughs> ก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ซึ่งแน่นอนฮะ การเปิดโปงครั้งนี้ก็จะทำให้เราเห็นชัดขึ้นนะครับว่าใครกันแน่อยู่เบื้องหลัง ทั้งเรื่องของวัคซีน ทั้งเรื่องของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า กำลังตอนนี้กำลังคืบเข้าไปเรื่องของวัคซีนแล้วและกำลังเข้าไปเรื่องของโควิด สิบเก้า แล้ว นะครับ ตอนนี้สถานการณ์ทั่วโลกกำลังเข้มข้นนะ เรื่องของการยึดอำนาจที่ผ่านมานะครับก็เป็นประเด็นระหว่างการเจรจานะครับที่ประเทศมาลี ในฝั่งของแอฟริกา สิ่งเหล่านี้คือปรากฏการณ์ทางการเมืองฮะนั่นหมายความว่าหลังจากวันที่ สิบสอง สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงรวมทั้งการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง กำลังเกิดขึ้นล่าสุดในประเทศไทยนะครับก็มีพิธีกร นะครับคุณเติมศักดิ์นะฮะก็เสียชีวิตนะครับอีกหนึ่งราย นะครับขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ กลับมาเอนกายซบลงแนบอุ่นไอดิน สู่ความเคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนาน ก็จะรู้ว่าพื้นดิน ท้องฟ้าหน้าบ้านเรานั้น ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆอยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ ความมุ่งมั่นยังมีอยู่ ยังต้องสู้ต้องทำทุกอย่าง อยู่บนทางที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว ยังต้องคิดต้องทำดี ต้องมานะภาคเพียรเข้าไป แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ แค่มีคำว่าพอก็สุขเกินใคร อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ